สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของช่อง พอดี ไม่มีอะไรจะลง ขออภัยในเสียงเมาส์กับคีย์บอร์ดด้วย ถ้าเกิดมี หรือทุกคนได้ยินอะไรแบบนี้นะครับ ฮัลโหล เอา นี่กูปิดไมค์อ่ะเนี่ยอ๋อ โลโล เอา ก็เปิดก็ได้โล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 
สวัสดีครับ
ครับ กูได้ปรับส้นตีนนี่แน่เลย
ลงค่ายทหารเนาะ
โลโลได้บ้าง
ได้ยินชัดเจ๋วครับผม
โอเคค่ายทหารนะ
โอเค ลงแถวแถวมาร์คลงแถวแถวตึก
โอเค
ไปไปไป
ไปโดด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  ลงตึกแถวสินะ
เดี๋ยวผมจะไปลงที่โครงเหล็กนะ หรือว่าพวกนายจะลงไอ้ตึกตัว L นี่ก็ได้
ตึกนี้ก็ได้
ไอ้ซ้ายมือ
ดูท่าตึกน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เออ มีคนเลยวะ
ทำไมมันเงียบจังวะค่ายทหาร
มันจะไม่มีคน เฮ้ยยิงหน่อย โอ้ยเกือบตาย ชนโครงเหล็ก
เอ้า จะไปชนทำไมล่ะมันอยู่ดีๆของมัน คนดูกูคงได้ยินเสียงแป้มพิมพ์มันแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
เฮ้ยเหมือนจะมีคน ข้างล่าง
มีเหรอ
เออเห็นวิ่งบอทหรือคนบอทมันไม่มา
อย่าเพิ่งรีบงัดนะใจเย็น นี่ค่ายทหารจริงไหมเนี่ยทำไมคนมันมีน้อยอย่างตอนแรกเห็นมีไม่เยอะเลย
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับผมชัดครับ
พอดีต่อสายผิดนิดนึง
ต่อยากอะ
ก็ไม่ได้ต่อยากขยับขยับเอา
อ๋อ มีค้ายกูสักกระบอกหนึ่งก็ยัง
เกมแรกครับเพิ่งเล่น
อ๋อครับ ไม่ต้องรีบร้อน safe safe หน่อยก็ดี
ครับโอเคครับ พยายามครับพยายาม
พยายาม safe
โอเคครับ
โอ้คิดว่าจะเล่นพยายามตายซะอีกปะโถเอ้ย
<laughs> พยายามตายคงจะไม่นะมั้ง
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่แน่นะผมอ่อนอ่ะ
อ่อนเหมือนกัน
เนี่ยผม เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานเอง
เพิ่งมาเล่นเกมแรกกับวันนี้
ใช่ น่าจะวันนี้เกมแรก ในตอนนี้นะ
ครับ ใหม่นะกู้พูดง่าย
ใช่ แต่ก็คงมีเก่ามั่งแหละ
เทคนิคผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
<laughs>
ใส่พี่ๆด้วยนะครับ
โอ้โหจะอาศัยเลย <laughs> ยังเอาตัวไม่รอดเลย
มีใครเรียกM4 มั้ยล่ะ หรือมีทุกคนละ
ไม่
ไม่เอา
ใครเล่นก็เล่นแล้วแต่คนชอบ เอ้าทางออกกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ค่ายทหารจริงป่ะเนี่ยมันเงียบไปนะเนี่ย
วันนี้ทหารลาพัก เลยเหลือในกองร้อยหน่อยน้อยน้อย
อ๋อ ลาพักว่างั้น
กองร้อยเหลือกองร้อยละสองคน
หมดค่ายเลยอะ <laughs>
เราเป็นคนสั่งพัก
อ๋อเป็นคนสั่งพักเอง <laughs> หามาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เจอสไนไม่เจอคาอะไรเลย M24 ก็ไม่มี
ใจเย็นเดี๋ยวก็เจอ บอท
เสียงใครยิงปืนอ่ะ ไม่แว่ว
บอท
ไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ย ปกติต้องเจอแล้วป่านนี้ นี่กูเดินหา10 โอ้เจอสักที โอเค
เก็บเสียง AR ให้เอามึงเนี่ย
เชิญเลยเชิญเลย
มาก็ให้มาก็ให้
พอดีว่าเล่น AK ใส่เก็บเสียงมันไม่ดีถีบเกิน
เดี๋ยว
ทีบผมก็ไม่ชอบมันเลย ยิงไม่แม่นเลยอะทีบอะ
AK ไม่ต้องใส่ลดแรงถีบ คูณ8ข้างบนนะ
ตรงไหน
บนไหนเอ่ย
บนดาดฟ้าเนี่ย
โอเคเอาก็เอาเลยเนี่ยมีคนจะเอาเหรอ
ใครจะเอาอะ
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมเอา
มาเอาเลยก็ได้เพราะผมไม่ได้ใช้ผมมีแล้วไง
มาไว้เนี่ย
จะ mark ยังไงก็จำไม่ได้ด้วยว่า mark ไหน
กดปุ่มเมาส์
ก็ชี้ตรงลูกกิ้งหรือมั้ง
กลางอ่ะ เออกดลูกกิ้งอย่างเดียว
ได้แล้ว ใครวิ่งใกล้ๆเรา
เดี๋ยวไปเอา
เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ใกล้ๆเราเลย ใคร เฮ้ย คิดดีกว่า
ปืนอะไรแต่มันก็โยกบ่อยจ้ะ
กระสุนทิ้งไป
ปกตินัดเดียวตายแล้ว
<laughs>
<laughs> ยิงหมดแม็กพอดีเลยตาย <laughs> โอ้โหเนี่ยเป้านิ่งไงบอดด้วยมั้ย
น่าจะบอทแล้วมั้งถ้าเป้านิ่งๆอ่ะ
แสดงว่าผมกากมากเลยนะยิงบอดไม่ตายนะ
<laughs> เอาไงได้ฝีมือตกไปเยอะเลยมั้งไม่ได้เล่นนานจัด
มีส่วน
ทุบสนิมหน่อยเดี๋ยวก็สนิมออกแล้ว
ดูในกระเป๋าไม่รู้มีอะไรมีลูกศรธนูเก็บมาทำไมเนี่ย
<laughs>
งงงงงงงอยู่เก็บมาทำไมเนี่ยไม่น่ากระเป๋าเต็ม
เก็บมาหนักกระเป๋า
นี่ไงอ่ะไม่เห็น บนด่านฟ้าเหรอพวก
ดาดฟ้าอยู่ตรงแถวๆกลางๆเลย เจอยัง
ยัง
แต่วงมันก็ออกไปข้ามปากไปแล้วนะวงอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
มาเจอละ
เห็นยังโอเค
มาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ป้าหารถเลยแล้วกัน
ไป
แอ๊กนั่นไงกูว่าแล้ว
โดนดักสะพาน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วมีรถอยู่ตรงต้นไม้นี่พอดีเลย คิดยังไงอะเราจะเข้าตรงๆเลยไหมหรือว่าเราจะอ้อมหน่อย
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยนะ
ใช่
เอาแบบอยู่ในวงขอบวงก็ไม่เป็นไรขอให้อยู่ในวงก่อน
แล้วด้วย
ค่อยๆเดินแล้วกันเดินขอบวง
โอเคเดินขอบวงละ
ตรงๆเลยนี่กลัวอย่างเดียวกลัวโดนดักมากกว่า
เลย ดักแล้วอย่าจอดอีกแล้วกันล่ะ ผ่าไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอามัน
โอ้จะผ่าได้เนี่ยรถคันนี้แม่งดูท่าทางน่าจะกันไม่ได้เยอะเลยเนี่ย
ใส่ในตัดหน่อยดิ
รับประกันนะคันนี้ไม่คว่ำไหม
อืม ยากหน่อย
คงไม่คว่ำง่ายๆหรอกมั้ง
ไม่มีคนยังไม่มีคนดักเชื่อดิ
หน้าสะพานข้างหลังน่าจะมีอ่ะ
สะพาน
น่าจะดักตรงสะพาน
นี้ไม่แน่หรอกมั้ง อาจจะอยู่บนราวไหนสักราวหนึ่งก็ได้ เฮ้ยไม่มีเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ไม่มี ยังไม่มีคนมาฟาร์มเลย
แปลกๆนะ
นั่นสิปกติมันต้องมีดักมั้งสิ
ต่อหน้านี้เลยต่อหน้านี้เลยขวานี่ปั๊ม
งั้นดักมันเลยตรงเนี้ยปั๊มเนี้ยดักมันเลย
จอดหลบๆหน่อยเดี๋ยวมันรู้ ตอนรอนี่ก็เห็นคนเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ไงตอนนี้ไม่เห็นมีเลย
น่าจะลงอีกฝากหนึ่งมั้ง
ใจเย็น
น่าจะลงโพชิงกิเยอะละมั้งเนี่ยสงสัย SLR ตรงนี้มี SLR ด้วย ยิงใครยิงใคร
ยิงคนตายหนึ่ง
ตรง ตรงไหนตรงไหน
ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่
SLR มีใครเล่นไหม
ศพขึ้นมา เอาเลยครับไม่ได้เอาไม่เอา ชอบแบบนัดเดียวจอด
เอ้ากูก็คิดว่าโหลดคาไปแล้วแม่งเอ้ย
โอ้ว่ายน้ำมา
มันว่ายน้ำมาแล้ว
คูณแปดมีคูณแปด
มาเรามาตกปลากันดีกว่า มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย
มินิคูณแปด
เมื่อกี้บั๊กหรืออะไรในบ้านเหมือนมีคนลงมาเลย
สูงเขียว
เหมือนมีคนลอยลงมาเลย
เอาเลยมาเก็บเลยมาเก็บเลย
เฮ้ย
โดนแล้ว
เสียงสะพาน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 
สะพานสะพาน
น่าจะกำลังข้ามสะพานมา
อ้าวแล้วตอนเรามาทำไมไม่มีวะ เออ
มันมาตามหลังไง
อ๋อ มาอยู่ด้านล่าง
ใต้สะพานใช่ป่ะ
ใช่ใช่อยู่ใต้สะพาน
แยกกันยิง บุกมันเลยไหมล่ะ
ดับไปแล้ว
ดับหมด
แม่นเกินยิงหมดเลยคนเดียว
เอ้าหมดแล้วมีเท่านี้เลยเนี่ย
แค่นี้แหละ ไปแล้ว
ไปไหนต่อเอา
เอ้าน้องพอตกจากที่สูงอ่ะ
ตกจากที่สูง เอาเขาลงยังไงของเขาอะ
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
ดีนะที่ลงมา กองสนับสนุนนั่นน่ะช่วยอย่างเดียวนะ
<laughs> ช่วยอย่างเดียวเลย support โอ้โห
มีถ้ามีกระเป๋าสามถ้าเจอกระเป๋าสาม บอกเลยเลยหมวกสามเกาะสาม
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกให้
ครับผม
เดี๋ยวไปเอารถ ไม่ต้องนี่หว่าวงอยู่แค่นี้
เอามาก็ได้ไปกลางๆวงหน่อยได้นะ อยู่ขอบวงอันนี้เกิน
เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง กำลังวิ่งไปอยู่ เฮ้ยโดน
ขวามือขวามือใครโดด
ตายยัง
บอดโอ้ย บอด เอาหัวทิ่มไปแล้วอะ แม่ตกใจไปโถเอ้ย <laughs> กำลังซดน้ำอยู่เลย <laughs> เปลี่ยนก่อนเลยกูทีนี้
เสียงรถมารถใคร
รถเรารถเรารถเพื่อนเรา
โอ้ โอ้ตกใจหมด
เดี๋ยวซดน้ำก่อน <laughs>
ใครอยากได้ที่ไอ้อะไรไอ้ท้าย M4 บ้าง มีไหมไม่มีทิ้งนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเพราะมีแล้ว
กระเป๋าสามจริงกลัวมันเต็ม
ไปแถวมาร์คเขียวเนี่ย
ตรงนั้นเลยนะ
จะ
แดงอะ
ไม่เอาแบบไปโดนถึงไปถึงปุ๊บตุ้มตายหมดตี้นะ
จ้า
โอ้มันมีเวลาบอกอยู่ว่าอีกเยอะอยู่อีกเยอะ
ใช่
ตรงแผนที่ไงข้างบนไง น่าจะใช่ไหมสีแดงเตือน
ซ้ายมือรถ
อ๋อรถ ความไม่ความก็ตายวันนี้แหละกู
รถคันนี้แรงจริงแล้วคันนี้แรงจริงแต่ไม่คว่ำส่วนมากไม่คว่ำนะ
<laughs> มันแปลกนะคันอื่นคว่ำง่ายมากเลยคันนี้แม่งไม่ค่อยคว่ำ
ถ้าเป็นรถมอไซค์รถเก๋งอะคว่ำแล้ว
อยู่เมืองนี้เลยนะ แยกย้ายกันคนละบ้าน <laughs>
พังกระจกเหมือนกันเหมือนมีคนเข้ามาแล้ว
เคยมีแล้ววะ
เฮ้ย มันอยู่ข้างบนเหรอ ตกใจไปโถเลย
เรียบร้อยตายแล้ว
กระเป๋า3นี่หว่า หมวก3ใกล้เจ๊งด้วย
แบบไหน
เฮ้ย มันยิงบนเขาบนเขา เฮ้ย หลบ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 
มันมี
ลบ
มันอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
รถมาจอดด้วยที่เอ้คนบนข้างบนหรือเปล่า
30330เบอร์2
3 3 3 4 5 3 3 40อยู่ข้างหน้า
สองตัว
หลังต้นไม้เลยเห็นเปล่า335แล้ว
มันยิง ขวามือผม
โดน โอ้ยแม่งสะดุ้งเลยตกใจอยู่ๆก็ยิงมา
ยังอยู่ไหมโอ้
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ซ้ายมือก็มี
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเราก็เจ็บเหมือนกัน อยู่ที่เดิมเลย335ทิศนะ
ไหนวะ
ความรู้สึกเหมือนมันมีตัวหนึ่งอ้อมเราด้วย เราเลยหาตำแหน่งมันไม่เจอ
อ๋อข้างบ้าน
อ๋อเจอแล้วต้นไม้ส้ม
เหมือนมันยิงใกล้ๆนะ มีตัวหนึงไงใกล้
อุ้ยน็อก พวกมาข้างในเนี่ยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเดี๋ยวโดนยิง
ไปไปไป เฮ้ยเข้าไปสิ
เอ้า
มันมา
มา
ขับรถมาขับรถมามันกลับมาซ้ำ
รถมา เอารถมาแล้ว
มันกลับมาซ้ำมันกลับมาซ้ำ
รอยัดเบอร์3รอมัน
เบอร์หนึ่งระวังนะเบอร์หนึ่งระวังมันอยู่กลางหมู่บ้านเราเลย มาแล้วมาแล้ว2 คันเลย อยู่ตรงจุดเดียวที่เราจอดรถเลย โอ้เรียบร้อย น็อกยังไงหลังรถอะหลังรถบ้านเนี่ย โอ้
ใจเย็น
มันอยู่ข้างๆนี่เอง
อุ้ยเราโดนไหมเราโดนหลายจุดจัด ตรงเขาก็มี ผมมันอยู่หลายจุดจัดเลย
มันข้างบนก็มีเราเสียเปรียบไม่ไอ้ตึกนี้ไม่มีตึกที่เล็งตะกี้
นี่นี่นี่ตัวนี้เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เดี๋ยวเปลี่ยนเกาะ
เบอร์สี่
ทิศ NW เลย
เบอร์สี่ตึกนี้นะไม่มีมันตึกถัดไป
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่บ้านนู้นเลยเหรอ
มันเป็นตึกถัดไปไม่ใช่ตึกนี้นะเบอร์สองเบอร์สี่
หลังคาแดงอ่ะตรง NW อ่ะแถว300อ่ะข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเบอร์สี่หันมาเจอเลยหลังคาเลยอุ้ยยัด
ดาดฟ้า ดาดฟ้าตึกหมายเลขสองอ่ะ
เอ้า
มันยัดเข้ามาในประตู
มันไม่ใช่ตึกนี้นะอีกตึกนึงอีกตึกนึงข้างหน้าแหละอีกตึกนึง
ตึกเดียวกันนี่แหละเนี่ย
เข้ามาซ้ำเราละ อยู่บ้านเดียวกับเราเลย อยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้วอยู่
มันเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วแหละ
กำลังรูทของเราอยู่กำลังเพลินเลย
เออตายแล้วมาแก้ตัวไหม
เจอตัวข้างบนเนี่ย
เออแก้ตัว
กำลัง
ไม่รู้มันขึ้นไปตอนไหนนะ
ป่ะเริ่มเกมใหม่เถอะ
Think it's time to reload.